เขมาเขมะสรณคมนะปริดีปิกาคาถา บาหุงเวสรณังยันติ ปัปปตานิวนานิจะ อารามารุขเจตยานิ มนุสสาพยตัชชิตา มนุษย์เป็นอันมากแล เป็นผู้ถูกภัยคุกคามแล้ว ย่อมถึงภูเขา ป่า อาราม และรุกขเจดีย์ ว่าเป็นที่พึ่ง เนตังโคสรณังเขมัง เนตังสรณมุตตมัง เนตังสรณมากมะ สัพพดุขาปมุจจติ ที่พึ่งนั้นแลไม่เกษม ที่พึ่งนั้นไม่อุดม เพราะบุคคลอาศัยที่พึ่งนั้น ย่อมไม่พ้นจากทุกข์ทั้งปวงได้ โยจะบุตทันจะธัมมันจะ สังคัญจะ สรณังคโต จัตตาริอริยสัจจานิ สัมมปัญญายะปัสสติ ดุขังดุขะ สมุปปาดัง ดุขสะจะอติกมัง อริยันจัตถังยิกังมักกัง ดุคูปะสมกามินัง ส่วนผู้ใด ถึงพระพุทธเจ้า พระธรรม และพระสงฆ์ ว่าเป็นที่พึ่ง ย่อมเห็นอริยสัจสี่ คือทุกข์ เหตุให้เกิดทุกข์ ความก้าวล่วงทุกข์ และอริยมรรค อันประกอบด้วยองค์แปด อันให้ถึงความสงบระงับทุกข์ ด้วยปัญญาอันชอบ เอตังโคสรณังเขมัง เอตังสรณมุตตมัง เอตังสรณมากมะ สัพพดุขาปมุจจตีติ ที่พึ่งนั้นแล เป็นที่พึ่งอันเกษม ที่พึ่งนั้นอุดม เพราะบุคคลอาศัยที่พึ่งนั้น ย่อมพ้นจากทุกข์ทั้งปวงได้